จับตาตัวแปรสำคัญของการเลือกซื้อสมาร์ทโฟน ห้าจี อัปเดต ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า จับตาตัวแปรสำคัญของการเลือกซื้อสมาร์ทโฟน ห้าจี หลังประกาศเปิดจำหน่าย iPhone สิบสอง ที่ใช้งาน ห้าจี ในไทย ทุกค่ายต่างแข่งขันกันลดแลกแจกแถมกันจนน่าตกใจ จนดูเผินๆแล้ว ซื้อเครื่องในไทยน่าจะถูกที่สุดในโลกแล้วก็ว่าได้ แต่ที่น่าสนใจก็คือ iPhone สิบสอง ครั้งนี้ มาพร้อมกับความสามารถในการใช้งาน ห้าจี ที่คนไทยต่างเฝ้ารอคอย ดังนั้นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อว่าจะตัดสินใจจองผ่านเครือข่ายไหน ก็คงต้องดูความพร้อมของการใช้งาน ห้าจี ซึ่งเรียกได้ว่าโอเปอเรเตอร์ไทยต่างมีความพร้อมแล้ว เพราะมีการประมูล ห้าจี กันไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา วันนี้ลูกค้าชาวไทยจึงควรจะได้ใช้ ห้าจี กันได้ทั่วประเทศแล้ว สำหรับการประมูล ห้าจี ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น มีเพียง สอง ค่ายใหญ่ที่ลงทุนประมูลคลื่น สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นคลื่นที่ใช้งาน ห้าจี ที่เป็นมาตรฐานโลก และรองรับสมาร์ทโฟน ห้าจี ทุกรุ่น รวมถึง iPhone สิบสอง ที่เพิ่งเปิดตัวมานี้ ดังนั้นค่ายที่พลาดการประมูลในช่วงที่ผ่านมา คงต้องลุ้นรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะนี้ เหมือนอย่างที่เคยมีนักวิชาการบางท่าน เคยแสดงความคิดเห็นภายหลังจากที่ค่ายสีฟ้าตัดสินประมูลคลื่น ยี่สิบหก เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเดียว ซึ่งมองว่ามีความเสี่ยงที่ลูกค้าจะหายได้ เพราะลูกค้าอาจตั้งคำถามว่า ทำไมไม่มีบริการ ห้าจี เหมือนคู่แข่ง หรืออีกนานแค่ไหนที่จะมี ห้าจี เพื่อให้บริการ เพราะคลื่นความถี่ที่ค่ายประมูลไปนั้น คือคลื่นความถี่ ยี่สิบหก เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีอุปกรณ์รองรับ และเป็นคลื่นย่านความถี่แบบ เอ็ม เอ็ม Wave ที่ไม่ได้นำมาใช้ให้บริการลูกค้าทั่วไป แต่เหมาะกับการทำ ห้าจี เฉพาะพื้นที่ เช่นตามโรงงาน หรือเป็นฮอตสปอต ซึ่งปัจจุบันนี้มีการทดสอบคลื่น ยี่สิบหก เมกะเฮิรตซ์ ให้บริการ ห้าจี เฉพาะภายในช็อป หากออกไปใช้งานนอกช็อปก็ไม่สามารถใช้บริการ ห้าจี ได้ แตกต่างจาก สอง ค่ายที่มีคลื่น สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ที่ปัจจุบันพร้อมให้บริการ ห้าจี แล้วทั่วประเทศ หากอ้างอิงถึงบทสัมภาษณ์เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่นักวิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพ นายสืบศักดิ์ สืบภักดี ได้เปิดเผยถึงกรณีบริษัท ดี แท็ก ไตรเน็ต จำกัด ดี ที เอ็น หรือ ดี แท็ก เข้าประมูลคลื่นความถี่ย่าน ยี่สิบหก เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่ยังไม่พร้อมให้บริการ ห้าจี เนื่องจากอุปกรณ์ยังไม่รองรับ การที่ ดี แท็ก ตัดสินใจเข้าประมูลคลื่นความถี่ย่าน ยี่สิบหก เมกะเฮิรตซ์ อาจเป็นเพราะต้องการเข้าร่วมประมูลไปก่อน เนื่องจากคลื่นความถี่สำหรับให้บริการ ห้าจี ที่ ดี แท็ก สนใจคือคลื่นความถี่ย่าน สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ แต่สำนักคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช ไม่สามารถนำออกมาประมูลในครั้งนี้ได้ โดยประเมินจากทิศทางของประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซี อี โอ ของ ดี แท็ก คนก่อน หรือแม้กระทั่งผู้บริหารระดับสูงที่พยายามผลักดันให้มีการนำคลื่นความถี่ สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ออกมาประมูลในครั้งนี้ด้วย เนื่องจากในภูมิภาคยุโรปใช้คลื่นความถี่ สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ เป็นคลื่นความถี่หลักในการให้บริการ ห้าG ประกอบกับ ดี แท็ก อาจประเมินว่ากสทช.อาจจะนำคลื่นความถี่ย่าน สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ออกมาประมูลในปลายปีนี้ หรือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อไม่ให้เสียของสำหรับคลื่นความถี่ย่าน ยี่สิบหก เมกะเฮิรตซ์ ที่เข้าประมูล อาจจะเอามารอไว้ก่อน เพื่อเป็นคลื่นความถี่ย่านสูงสำหรับให้บริการ ห้าG ในพื้นที่อาคาร ห้างสรรพสินค้า หรือพื้นที่ที่มีการใช้งานหนาแน่นในอนาคต เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีอุปกรณ์รองรับ โดยผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของลูกค้า ดี แท็ก จะเกิดขึ้นต่อเมื่อ ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ โอเปอเรเตอร์ คู่แข่งที่ได้รับใบอนุญาตคลื่นความถี่ย่าน สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ และสามารถติดตั้งโครงข่าย รวมถึงเปิดให้บริการ ห้าG ได้ในภายปีนี้ ประกอบกับที่มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่รองรับ ห้าG แล้ว เมื่อนั้นลูกค้าอาจจะตั้งคำถามว่าทำไม ดี แท็ก ไม่มีบริการ ห้าG เหมือนคู่แข่ง หรืออีกนานแค่ไหนจะมี ห้าG เพื่อให้บริการ นายสืบศักดิ์กล่าว ก็เรียกได้ว่างานนี้ต้องรอดูว่า แต่ละค่ายจะออกมาสร้างความดึงดูดใจลูกค้ากันอย่างไร ใครจะตรงใจลูกค้ายุคนี้ได้มากกว่ากัน ราคาที่ถูกที่สุดจะใช่ทางออกของการรักษาลูกค้าที่อยากใช้งาน ห้าG ได้หรือไม่ ดังนั้นมีหลายปัจจัยที่ต้องฝากไว้ให้คิดกันให้รอบด้านก่อนจะตัดสินใจ เปลี่ยนสมาร์ทโฟน ห้าG ให้ใช้งานได้ประสิทธิภาพสูงสุด จะได้ไม่รู้สึกเสียใจภายหลังที่เห็นคนอื่นเขาใช้งาน ห้าG กันได้ทั่วไทย แต่เราต้องใช้เฉพาะพื้นที่ที่จำกัด ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ โดยผู้จัดการออนไลน์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ และสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิวนะครับ สวัสดีครับ